เป้าหมายในชีวิต ทำให้เราลืมอะไรไปบ้าง
เอ้าแม่แม่มาไงเนี่ย
นนท์ สบายดีไหมลูก
ลืมกินข้าว
อาบน้ำก่อนนะแม่
ลืมกลับบ้าน
นนท์กินข้าวลูก
ไม่ทันแล้วแม่ไปแล้วนะ
ลืมรดน้ำต้นไม้
จ้ะ
ลืมเก็บบ้าน ลืมใส่ใจ ลืมดูแลตัวเอง ลืมเรื่องเก่าๆ ลืมเวลา ลืมเป้าหมายที่ควรทำเพื่อใครบางคน คนที่รักเราที่สุด
แม่ไปแล้วนะลูก รักษาตัวนะ
เป้าหมายในชีวิต อาจเป็นเพียงการทำให้คนที่เรารัก มีความสุข
เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องศูนย์กลางชีวิตของแต่ละคนอยู่ที่ไหนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง มาพูดแล้วก็ฟังกันเรื่องศูนย์กลางของชีวิตอยู่ที่ หลักการที่ถูกต้อง เทียบกับศูนย์กลางชีวิตที่อยู่กับ สิ่งอื่นๆนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูนะสำหรับผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่คู่ครองนะจ๊ะ กรอบความคิดก็จะอยู่ที่คู่ครอง จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้คู่ครองพอใจก็พอ อันนี้ทบทวนของ ครั้งที่แล้วไปด้วยนะจ๊ะ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่หลักการที่ถูกต้อง จะใช้หลักธรรมในการปฏิบัติตนกับ คู่ครอง ดังนี้จ้ะ นั่นก็คือ หลักธรรมของสามีที่พึงปฏิบัติต่อภรรยานะจ๊ะ หนึ่งต้องยกย่องให้เกียรติสมฐานะที่เป็นภรรยานะจ๊ะ สองไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามวงตระกูลและสติปัญญาของภรรยา สามต้องไม่ประพฤตินอกใจ สี่ต้องมอบความเป็นใหญ่ในบ้านให้ ห้าหาเครื่องแต่งตัวเป็นของขวัญให้ตามโอกาสจ้ะ ส่วนภรรยา นะจ๊ะ ก็ต้องปฏิบัติตนต่อสามีแต่ไม่ใช่ท่านี้นะจ๊ะ <laughs> สิ่งที่ภรรยาควรปฏิบัติต่อสามีก็คือจ้ะ หนึ่งจัดงานบ้านให้เรียบร้อยจ้ะ สองสงเคราะห์มิตร ทั้งสองฝ่ายด้วยดีนะก็คือญาติมิตรของสามีนะ สามไม่นอกใจ สี่รักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ แล้วก็ห้าขยันเอางานทุกอย่าง โดยสรุปภาพรวมก็คือ ภรรยา ควรเป็นผู้ช่วยของสามีที่สามีไว้ใจได้นะจ๊ะ ต่อไปเรื่องของ ครอบครัวจ้ะผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่ครอบครัว กรอบความคิดก็จะอยู่ที่ครอบครัวจ้ะ จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้ครอบครัวอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่หลักการที่ถูกต้อง จะใช้หลักธรรมกับครอบครัวจ้ะ เมื่อครอบครัวประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูก เพราะฉะนั้น หลักธรรมของพ่อแม่ที่ต้องปฏิบัติตนกับลูกจึงมีดังนี้จ้ะ หนึ่งต้องตักเตือนมิให้ลูกทำความชั่วจ้ะ สองต้องสั่งสอนลูกให้ตั้งอยู่ในความดี สามส่งเสริมให้มีการศึกษา สี่ พิจารณานะจ๊ะ หรือเป็นที่ปรึกษา ในเรื่องของการหาคู่ครองที่เหมาะสม และห้า มอบทรัพย์สมบัติให้เมื่อถึงเวลาอันควรจ้า ส่วนบางคนนะจ๊ะ มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่เงิน กรอบความคิดก็จะอยู่ที่เงินจ้ะ จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้ได้เงินมาก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่หลักการที่ถูกต้องนะจ๊ะ จะหาเงินและใช้เงินตามหลักธรรมจ้ะ นั่นก็คือนะจ๊ะ จะแสวงหาเงินโดยชอบธรรม ไม่ทารุณข่มขี่ใคร ได้มาแล้วก็เลี้ยงตนให้อิ่มหนำเป็นสุข เลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุข แจกจ่ายคนอื่นตามกำลัง รู้จักเอาไปใช้ในการทำความดี ไม่สยบมัวเมากับเงินจ้า ไม่หมกมุ่นกับเงิน รู้เท่าทันเงิน เห็นทั้งโทษและประโยชน์ของเงิน มีปัญญาทำตนให้เป็นอิสระหลุดพ้นจากความเป็นทาสของเงินจ้ะ พูดง่ายๆก็คือ จะทำตนเป็นเจ้านายของเงินจ้ะ ไม่ใช่ให้เงินมาเป็นเจ้านายนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่งาน กรอบความคิดก็จะอยู่ที่งานจ้ะ จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้งานสำเร็จก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่หลักการที่ถูกต้อง จะใช้หลักธรรมในการทำงานจ้ะ นั่นก็คือจะเลือกอาชีพที่ไม่ผิดศีลผิดธรรม และเว้นจากการค้าขายห้าอย่างนะจ๊ะ คือหนึ่งค้าอาวุธ สองค้ามนุษย์ สามค้าสัตว์เพื่อฆ่าเป็นอาหาร สี่ค้าน้ำเมาและสิ่งเสพติดทุกชนิด และห้าค้ายาพิษจ้ะ ส่วนผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่กับการเป็นเจ้าของ กรอบความคิดก็จะอยู่ที่ความเป็นเจ้าของจ้ะ จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้เราครอบครองความเป็นเจ้าของอยู่ก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง จะใช้หลักธรรมในการครอบครองความเป็นเจ้าของจ้ะ นั่นก็คือ ของหายให้หา ของเสียให้ซ่อม ใช้ของให้รู้จักประมาณและไม่ตั้งคนพาลเป็นหัวหน้าจ้ะ อีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนมากในโลกยากที่จะเข้าใจก็คือ สิ่งของใดก็ตามที่เรายังไม่ได้สละออกนะจ๊ะ สิ่งนั้นยังไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง ส่วนสิ่งใดที่เราสละออกแล้ว สิ่งนั้นจะเป็นของเราอย่างแท้จริงจ้ะ สำหรับผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนความพอใจ กรอบความคิดก็จะอยู่ที่ความพึงพอใจ จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้เราพอใจก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง จะรู้ว่าความพึงพอใจหรือความสุขของมนุษย์นั้นมีสองแบบจ้ะ คืออาศัยวัตถุกับไม่อาศัยวัตถุ ถ้าอาศัยวัตถุมนุษย์โดยทั่วไป ก็จะมีความสุขอยู่สี่เรื่องนะจ๊ะ คือหนึ่ง สุขที่เกิดจากการมีทรัพย์สมบัติมั่นคง ร่ำรวย มีกินมีใช้ สอง สุขที่เกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ บำรุงเลี้ยงดูตน ครอบครัว และใช้ประโยชน์อื่นๆ สาม สุขที่เกิดจากการไม่เป็นหนี้ ไม่ต้องคอยกังวลว่าเจ้าหนี้จะมาทวง จึงเกิดความปลอดโปร่งโล่งใจสบายใจ และสี่ สุขที่เกิดจากการประกอบอาชีพสุจริตจะไม่ต้องหวาดระแวง ไม่เบียดตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน ถ้าเป็นความสุขที่ไม่อาศัยวัตถุ ก็จะเป็นความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิภาวนาจ้ะ สุขนี้เป็นสุดยอดของความสุขเลยนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่ศัตรู กรอบความคิดก็จะอยู่ที่ศัตรูจ้ะ จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้ศัตรูพินาศไปก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง จะรู้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรจ้ะ ดังนั้นจึงไม่เอาใจ ไปครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องทำร้ายศัตรู เพียงแค่ระวังตัวไม่ให้ศัตรูมาทำร้ายตัวเองก็พอจ้ะ บางคนมีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่วัดหรือโบสถ์ หมายถึงทุกศาสนานะจ๊ะ กรอบความคิดก็จะอยู่ที่วัดหรือโบสถ์หรือทุกศาสนา จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้วัดหรือโบสถ์หรือทุกศาสนาเจริญก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง จะรู้ถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของวัดหรือโบสถ์ทุกๆศาสนา และจะเลือกทำนุบำรุงวัดหรือโบสถ์ทุกศาสนาให้ไปในทางที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เท่านั้นจ้า บางคนมีศูนย์กลางชีวิตอยู่ที่ตัวเอง กรอบความคิดก็จะอยู่ที่ตัวเองจ้ะ จะผิดจะถูกไม่เป็นไร ขอให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยและมีความสุขก็พอ แต่ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง จะรู้ว่าจะต้องดำเนินชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยทั้งในภพชาติปัจจุบันและภพชาติหน้าด้วย ดังนั้น จึงพยายามที่จะละชั่วทำดีและฝึกใจให้ผ่องใสอยู่เป็นนิจนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนหลักการที่ถูกต้องซึ่งก็คือหลักธรรมนะจ๊ะ นอกจากจะใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตแล้ว ก็จะฝึกใจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ที่โตขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ ณ ตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วยจ้า นี่แหละคือผู้ที่มีหลัก ผู้ที่มีศูนย์กลางชีวิตอยู่บนหลักการที่แท้จริงนี่นะจ๊ะ ที่แท้จริงๆเลยเนี่ย คือผู้ที่มีใจตรึกระลึก นึกถึงและเกาะเกี่ยวอยู่กับดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ณ ตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างตลอดเวลาจ้ะเอาละจ้ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ ก็ มีธรรมะมาฝากพวกเราเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคนเลยจ้า
สาธุขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ